โดนว่ะ
งาเอาไหม
โดน โดน โดนว่ะ
งา
โดนว่ะ
โอ้ย
หลังคาก็ร้อน
อืม
ร้อนก็ตกปลา
พี่เอมาก็ยังไม่เคยโดนร่องเนี่ย พาพี่เอมา
เฮ้ยแค่ใครแกไปงานใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้จักว่ะ งานศพใช่ไหม
อืม
อืม คนตกปลาด้วยกันเนอะ
ไม่ค่อยกล้าถาม
เป็นเพื่อนแก เดี๋ยวมันจะกัดแนวนั้นแหละ
โดนว่ะ
งาเอาไหม
โดนว่ะ
อย่าหวาน เดี๋ยวมันจะกัดแนวนั้นแหละ
โดนว่ะ
งา
โดนว่ะ
อย่าหวานอย่าหวานโกยไว้โกยไว้
ของจริงว่ะ
หวานอย่าหวานโกยไว้โกยไว้
ของจริงว่ะ
ระวังลงตะแกรง <laughs> โอเค
มาแล้วหนึ่งแต้มครับกระสูบน้ำแดงวันแรก นี่นะกัดตัวนี้ King Frog Vibration นะครับขนาด10 กรัม ตีปาดตรงน้ำแรงๆนะหมายน้ำเม้งเขา แน่นอนจริงๆนะ ฝากผลงานด้วยครับไปเดี๋ยวตามดูต่อ เดี๋ยวไปตามดูกันต่อครับ
ไว้รอฝนแรงๆไปฝายบ้านแก๊ป
น่าไปเลยนะ
ฝายคลองเข้น่าไปนะครับ โอเค ไอโปไหม
ขายมา
ไอโปนะ วอนให้มันขึ้นทีๆเลย นั่นนะริมตลิ่งก็มีเห็นไหม ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องดู โอ้ยโอ้ย
โดน โดน กด
แพ้ไปแล้ว
กด มันหมุนหมุนวะ
แพ้ป่ะ โอ้ยน้อย เอา
แต้มที่2ครับผม กระสูบแม่น้ำน่านครับ หมาย เนี่ยมันมีร่องน้ำแรงๆตรงเนี้ย ตียัดเข้าไปในร่องนะ สวยงามครับ ตัวนี้ใช้ขนาด 10 กรัม ฝากผลงานด้วย KINGFROG VIBRATION JUNIOR เดี๋ยวตามดูกันต่อครับ โคตรเยอะอะมันชุมมากตรงนั้น
อืม
แต่พอไป ถ้าเขาไม่อ่อยขี้ปลามันก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ไม่เข้า ต้องเขาอ่อยขี้ปลา
แล้วก็มีอีกหมายหนึ่งตรง วังโป่งแต่ว่ามันเอาเรือลง
โอ้
หลังกระชัง ขึ้นบุ้งบ้างบุ้งบ้างเลยแต่วันนั้นยังไม่มีตัวนี้
หย่อนอาหารเม็ดมันจะกินปะ
นั่นนะตัวดีเลยผมว่า
นะเนาะ เกี่ยวหัวอาหารนะ สาดสาดมั่งแล้วก็เราก็เกี่ยวเบ็ดโยนลอยไปด้วย
ก็มันกินอยู่ท้ายกระชังอุ้ย
อืม
อุ้ย 5 กรัมว่ะกัด5
เอา
กรัมว่ะ5 กรัมว่ะ เขาเพลินๆโดนจนได้
เอาว่ะ เอาว่ะ อืม
ถ่ายไว้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ gripper ไหม ตัวดีตัวดี
ไหลสวยขึ้นมาหน่อยครับ นั่งพักลมนะโหไม่ไหวแดดข้างนอกแรงมาก นี่ต้องใช้เป็นตัวนี่ครับ Vibration Junior นะขนาด5 กรัม กระสูบแม่น้ำไม่รอดเหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปตามดูกันต่อครับผม สุดยอด
เอาดีเอาดี